นะครับก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับก็เราก็ได้กลับมา Cast Dying Light ใน อี พี ที่สี่นะ โอเคครับทุกคนเพื่อโอ้ยเหี้ยอีกเขาขึ้นขึ้นขึ้นอีกแล้ว ไปแล้วคือกูไม่เล่นนานจนกูลืมแล้วอ๋อก็คือเราอยู่ที่ ค่ายของศัตรูเนาะ โอเค ก็ลืมฟื้นสักหน่อย กูลืม จริงๆกูลืมไปแล้วแหละเพราะไม่ได้เล่นนานแล้ว ขอดูโซนหน่อยไม่ได้ไม่ได้ ดูเลย เอ่อกดอะไรยอไอ้นี่วะโอเคกด โอ อ่าประมาณนี้ โอ้ยเหี้ย เราต้องไปที่ไหนเอ่ย ข้าง ในมี safe zone เดี๋ยว
It's a benefit for everyone, not just Rais.
เก็บ safe zone กัน ดีกว่า
Perhaps. But the Emperor must monitor his empire.
เบิร์ดดิไว้สักเบิร์ดอีกหนึ่งทีเออ หงายละ ในนี้มีอะไร Open โอเคมีอะไรนะครับอ๋อช็อกโกแลต มียาไหม อ่ะมันได้มากินเลยเหรอเพิ่มเพิ่มเรื่องอยู่นะ แต่กูลืมเปิดไฟเออเลยเปิดไฟนี้ เล่นไม่ได้เล่นนานจนลืม ลืมไอ้นี่ลืม เบสิก มัน อ๋อเป็นอย่างนี้อ๋อโอเค ลืมลืมลืมกูลืม อันนี้คือแบตเตอรี่ แนวชาร์จดูมีอะไรวะไม่มีก็ก็มันก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ไม่มีกล่องกล่องยา มีผ้าก๊อซ มีแคนครับ มาจากไหนพี่ชาย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่ชาย หลบไปก่อนพี่ชายหลบไปก่อนผมขอไปทำงานก่อนพี่ เดี๋ยวที่ข้างหน้าคนต้องการช่วย พี่ชายก็มาช่วยแล้ว
Thank you so much for helping me and sending those bastards to
ครับพี่ชาย ยินดีมากที่ผมได้ช่วยคุณพี่ ข้างหน้าคือเฮียสองสองตัวเลยเหรอ ยูมูฟ ยิงก่อน ปิดประตูตรงไหนปิดประตูตรงไหนปิดปิดประตูปิดประตูโอเคประตูปิดอยู่แล้ว ยังนี่หว่ายังไม่ปิดปิดก่อนไอ้เหี้ยปิดก่อนปิดก่อน ที่เหลือค่อยว่ากันนิดเดียว ขอบแดกขอบแดกขอบแดก ค่อยละกันเดี๋ยวค่อยละกัน เฮ้ยที่จากไหนเนี่ย ถีบสีสัตว์ ถีบถีบไปที่ โอ้โห กระจุยพี่ชาย กระจุยกระจายไปตายสายไปไปไปตามสายลม เฮ้ยหัวแตก หัวแตกไปหนึ่ง เอาได้เปล่าเอาได้เปล่าโอเคหัวแตก หรือตัวนึงโอเคไม่ทันพาร์ท ไปเลย ตีนอรหันต์อึส ดับเบิลตีนคู่ก็ได้มาจาก ไม่ได้จาก อะไรวะสุด ไอ้เหี้ยกูลืมชื่อนักแสดง จากนี้ก็เปียวจัวสิงฉือเออใช่จำจำได้ละ เบียวเบียวเบียวจัวสิงฉือ นะเปิดตรงไหนเอ่ย เปิดตรงไหนอยู่ เปิดตรงไหนอยู่ The fuck นี่อะไรอ่ะคือแป้งเหรอแอลกอฮอล์ ไหน วะ ที่เปิดไฟแล้วอยู่ตรงนี้ ถูกต้องแล้ว เยโต ดูดิตรวจสอบตรวจสอบมีอะไรไหมเอ่ยไม่มีอะไรเปิดทำไมเปลืองไฟ ยังไงดี เออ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  ตีนคู่ไปดิวะ ตีนคู่อีกรอบดีกว่าไอ้สัตว์ไปทำงานก่อน คุยกูอยู่นู่น เดินอ้อมไปก่อน เดิน ทางนี้คืออะไรวะมันจะพัง ซ่อมได้ปะ ขอตัวหนึ่ง อืมขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง ขอซ้ำซ้ำ ซ้ำซ้ำ ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ฟังก่อน ไม่ต้องลุกแล้ว พอลุกไม่ได้แล้วหัวหัวแตกแล้วไป let's go กันต่อ นี่กว่าตอนคืนไม่ต้องมีพวกตัวเฮียโผล่มาแน่นอน เสียวชิบหาย แล้วกูคิดว่าภายภาคหน้าแม่งต้องมี quest ตอนคืนให้กูเยอะแยะแน่นอน
Have to turn it on. There'll be a switch in the small building at the antenna's base.
สักไหนก็ได้ตัวเนี้ย เอ้ย มันได้ยังไงวะ ปีนขึ้นไม่ได้ปะเออปีนได้ละ ไม่มีเลยแล้วเป็นทำดาวกระจายได้ปะมันต้องได้ดิ ทำดาวกระจายแล้วก็นี่เลย มันต้องได้สิวะ ไฟแคกเป็นไงโมโลท็อปกูจัดเลยกูจัดเลย รอก่อนกูรอก่อน มึงพี่ชายไม่คล่อง แล้วก็ปาไปเลย เปิดปะ เปิดให้หน่อยเถอะ เอออย่างนี้ดิ โอ้โหไม่กระทบกระทั่งตัวใหญ่เลย ตายยังตายยังตายเหอะตายเหอะขอร้องตายเหอะเยอะ ขออย่างนี้ ตายเหอะพี่ขอร้องเหอะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรข้างหลังกูเนี่ย อะไรเยอะไปหมดวะเนี่ย เอาเอา มาดิพี่ชาย แน่จริงพี่ก็มาโอ้โอ้โอ้ ดูเรียงตัวใหญ่ก่อน โพสเนี่ย โคตรโกง เออ นี่ไง กูแค่ต้องรอพวก กูกูแค่ต้องรอตัวใหญ่มานั่นแหละมานี่พี่ชายมานี่พี่ชายมานี่ มานี่พี่ชายมานี่ ไม่มาหรอไม่มาเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟ อ้าว อ้าว อะไรวะ กูกดผิด ปาไฟใส่ อะไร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 มาเนี่ย เอาจริงดิมันไม่กระทบกระทั่งกับไอ้นี่หรอวะ ก็ได้วะอืม เอ้ย หลบดีวะหลบดีวะ มานี่มานี่พี่ชายมานี่ กูก็แค่นี่เปลี่ยนมาเป็นโรท็อป อย่างนี้ดิวะ ตายปะ ตายดิโอ้ยเหี้ยอึดจัดเลยเหี้ย อะไรของมึงวะเนี่ย เออตายสักทีค่ะ โอ๊ย กูได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหสุดยอด อาวุธคู่บุญกูเนี่ย สุดยอด ไปเปิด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 ทางนี้โอเค ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
I'm shouting because this fucked up infected motherfucker with guts hanging out of his mouth
ไม่กลัว หรอกกูไม่กลัวหรอกสัตว์กูไม่กลัว
just spit a bunch of toxic snot at me.
หรอก คนจริงกูคนจริงกูคนจริง เอ้า มาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อะไรวะกูงง ย่าชอบเสียงดังตอนหนูแคสเกมย่านี่เลย อืมอืม อะไรอีกวะเนี่ย โอ้ย ออกจากนี้ไม่โดนไฟไม่ได้พวกนี้ มีแฟร์ แฟร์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  มาดิพี่ชายมาดิโอ้ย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 เกินไปแล้วเกินไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปามปามนะพี่ชาย สามอีก สาม
There! The power's fucking on!
โอเค ไฟเปิดแล้ว
Now head up to the top.
เฮ้ย airdrop กูลงไปเอา airdrop ก่อน ภารกิจช่างแม่งกูลงไปเอา airdrop ก่อน ภารกิจช่างแม่งภารกิจช่างแม่ง โอ้ยเจ็บ นิดหน่อยนิดหน่อย What is this? มีกล่องยา เอาไปขายได้มั้ง เพราะของมันเอาเอาไปขายได้มั้ง แล้วก็ยาก็คิวได้ ยาแฟร์ เป็นดีเซเตอร์ทุกอย่างอ่ะ เออดีนะดีดีดีที่พวกพวกนั้นยังมันยังมันยังมาไม่ถึง มั้ง ใช่หรือเปล่า ส้นตีนส้นตีนทั้งนั้น เราไปดูของข้างล่างก่อน ไม่มีอะไรก็แค่ทางผ่าน ทะลุอุโมงค์เท่านั้น เฮ้ย เก็บได้เว้ย กูจะแถวนี้ตัวตัวไอ้ที่เราเจอตอนคืนมาพัด อี พี ที่แล้วแม่งเยอะอยู่กันนะ
Kareem, I'm at the second antenna tower.
ดีป่ะเจอละ โอ้ยมีไฟไฟฟ้าช็อต
The fence is electrified. I think someone's inside.
That will be Alexei. Probably his son Christoph, I find them tiresome. Don't let them stand in your way. You've got to get inside and turn on the transmitter.
กูแค่โดดเข้าไปปะวะ
What the fuck do you want?
มึงต้องการอะไร ต้องการไปอยู่ในใจพี่ครับ
I need to climb the tower.
Why the hell would you...
ข้าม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 
I? What?
ข้าม
No, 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 I didn't say that. You want to climb?
I won't do this anymore.
Fine. Will you keep your voice down?
I don't care who hears me.
Christoph, what's wrong with you? We're trying to stay alive here.
กูต้องขึ้นไป ติดอันนี้อีก
These guys are killers.
โอ้ my god
Yes, they're murderers.
จะบ้าตาย
So we work.
เออเออเออโอ้ยทำไมนี่ไม่ได้เกาะไม่ได้วะอะไรวะปิดแม่งทุกทางเลยไม่ยีสปีนขึ้นไงเนี่ยกูปีนยังไงเนี่ยโอ้ยเย้ยโอ้โหโอ้โหกูเกือบตายไม่ยีสไม่คิดไม่มีด้วยโอ้ my god อะไรครับเนี่ยข้าพระกอดมึงช่วยทำให้มันทางมันลงง่ายๆได้ไหมโอ้โหโอ้โหไม่ตายได้ไงวะเนี่ยกูจะเบ้อนอนดีกว่าอะไรวะเอ้ากูรอให้มันตื่นเป็นตอนเช้าไม่ใช่เหรออืมเช้าแล้ววันนี้ท้องฟ้าอากาศอึมครึม เฮียเนี่ย เช็ค เอฟ พี เอส หน่อย เช็ค เอฟ พี เอส โอ้ยเฮียเยอะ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 โอ้ my god เยอะไปหมด ทุกทิศทุกทางไหนวะ ถีบดิวะอย่างนี้ ซ้ำ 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 ไปแล้วมีคนต้องการความช่วยเหลือ และเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอ พวกเราคือฮีโร่อะไรอะ กำไรอะ เออ กูช่วยมึงนะเนี่ย กูช่วยมึงนะพี่ชาย เอ้า ปีนเสาทำไมวะเนี่ย เอ้ย ไปอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยอ๋อ กลับไปหาเวฟ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฐานทัพใหญ่ พี่ชายมันก็ช่วยกูหน่อยก็ได้ โอ เค safe zone ละ
My name is Troy. I lead a small group of survivors over in Sector Zero. We call ourselves the Embers. Sector Zero.
Well, you know,
ความ
but as a
อะไรวะเนี่ย มีแต่อะไร
this will be the
กูขี้เกียจดู cutscene
talk to Karim before I decide you are no longer worth the trouble.
บ้าบอไปเรื่อง shop อยู่ไหน shop อยู่นี่ไหนไหนไหนคือ shop นี่ไงเจอแล้ว shop
Ah, my...
ไม่ใช่ shop ด้วย
Which one? But bear in mind, not everyone you talk to today will be in a cooperative state of mind.
shop อยู่นี่ เออ shop อยู่นี่ขายของเราดีครับ sell ขโมยของได้ด้วย แล้วเราก็จบ part ที่สี่เพียงเท่านี้ครับทุกคน ใช่ไหมคุณพี่ เอาคุณพี่นี่เป็นหน้าปกคลิป คุณพี่เสาแหนมอยู่
Just stay away from me and you'll be fine.
อ๋อไม่ใช่คุณพี่ครับดาบ